วันนี้จะมาทำให้ดูว่าในหนึ่งวันนะครับ ผมออกกำลังกายอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตอนเช้านะครับ ก็จะทำท่าหลักๆอยู่สองท่านะครับ หลังจาก warm up แล้วนะครับ ก็คือท่าแรกก็จะเป็น Hanging leg raise นะครับ ก็คือท่าตัวนี้นะครับ ห้อยตัวขึ้นไปและยกขาขนานนะครับ ติดนิ่งเป็นเวลา สิบสอง วินะครับ จะทำด้วยกัน ห้า ครั้งนะครับ จะใช้เวลาโดยรวมๆก็ประมาณ หนึ่งนาทีสี่สิบ วินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็ติดนิ่งอยู่ที่ สิบสอง วินาที เช่นเดิมนะครับ ก็อาจจะเกินไปนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มากนะครับ ถามว่าที่รู้ได้ยังไงว่า สิบสอง วิก็ดูนาฬิกาจับเวลานะครับ ที่วางบน รถยนต์ไว้นะครับ ก็พยายามจะควบคุมให้ได้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีนาฬิกาจับเวลาก็อาจจะ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ก็จะมีการจับเวลาไว้นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ มีการเกร็งตรงบริเวณหน้าท้องได้ ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วยในการกระชับต้นขาด้วยนะครับ เพราะว่าโดยหลักๆแล้วมันก็จะมีการเกร็งอยู่สองส่วนนะครับ นอกจากในส่วนของตัวแขนที่เราต้องรับน้ำหนักแล้วนะครับ ผมว่าท่านี้ได้กำลังดีทีเดียวนะครับ และช่วยในการ ทำให้เรามีซิกแพคได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ครบห้าครั้งแล้วนะครับ ก็จะมาทำการวอร์มอัพนะครับ สำหรับการวอร์มอัพนะครับ รอบแรกเราจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ซึ่งหลังจากการวอร์มอัพแล้วนะครับ เราก็จะมาทำท่าที่สองนะครับ ก็คือ Pullup นะครับ ตัว Pullup เนี่ย เซตแรกเนี่ยจะทำอยู่ที่ พยายามทำให้ได้อยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า ครั้งนะครับ สำหรับเซตแรกนะครับ ก็พยายามขึ้นให้สุดและลงให้สุดนะครับ ก็คือ ถ้าปลายเท้าแตะพื้นเราก็จะดึงตัวขึ้นนะครับ มันก็จะสุดได้ประมาณนี้นะครับ พยายามที่จะทำไม่เร็วนะครับ ก็คือจะพยายามทำช้าๆนะครับ ให้เกิด แรงในการเฉื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตแรกนะครับ อันนี้ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ มันไม่เหมือนการวิดพื้นหรือ Pullup นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้แรงที่เหลือเนี่ยทำเพิ่มได้นะครับ แต่ตัวนี้สามารถทำได้ยากมากนะครับ เนื่องจากว่าแขนทั้งสองข้างเราต้องรวมกันแล้วรับน้ำหนักตัวเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จจากการ push up รอบแรกนะครับ อ่า pull up รอบแรกนะครับ ก็จะมาทำการ warm up ในลักษณะนี้นะครับ ด้วยกัน สามท่านะครับ ก็คือ อ่า ตบแขนไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ บิดตัวนะครับ แล้วก็มาทำท่า อ่า สลับกระโดดสลับขานะครับ ตามสเต็ปนะครับ แล้วก่อนจะวนมาที่ตบมือไปข้างหลังนะครับ แล้วก็บิดตัวนะครับ ก่อนจะมาทำการ pull up รอบที่สองนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ส่วนรอบที่สองเนี่ยก็คือพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ครั้งนะครับ ในส่วนของรอบที่สอง เนื่องจากว่าเวลาพักเรา สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยมันก็จะทำได้ราวๆนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาพักเรามากกว่านี้ก็จะสามารถทำได้เพิ่มขึ้นนะครับ พอเสร็จจากการ pull up นะครับ รอบที่สองนะครับ เราก็จะมาทำการ warm up แบบนี้นะครับ ก็คือจะไม่หยุดไปเลยทีเดียวนะครับ เครื่องกำลังร้อนนะครับ รอบนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ก็จะเป็นท่าเดิมๆนะครับ แล้วก็จะมีกระโดดตบเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยจะกระโดดตบอยู่ที่ สี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ เริ่มนะครับในส่วนของท่า pull up นะครับ เซตที่สามนะครับ เซตที่สามนี่ ถ้ามีเวลาพักยาวก็อาจจะทำได้ถึง สิบ ครั้งอัพนะครับ แต่โดยเฉลี่ยเวลาที่ทำเนี่ยผมก็จะทำได้ที่อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้งนะครับ ก็มีนานๆทีที่เวลาพักเรายาวเราจะไปถึง สิบสาม ครั้งนะครับ รอบนี้คือ เรียกว่าเกือบหมดแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ พยายามฝืนสุดๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือใส่จนสุดแล้วนะครับ ก็คือเกร็งสุดๆแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไม่ไหวละนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในการออกกำลังกายช่วงเช้านะครับ แล้วก็จะมาคูลดาวน์สุดท้ายนะครับ